เดี๋ยวมาดูปั๊มโมกันหน่อยมานี่เดี๋ยวเลย <coughs> ลักษณะที่เราจะโมปั๊มมันนะแต่ตัวเนี้ยแม่งเหลือโลละเหลือโลละประมาณสักสองบาทน่าจะได้นะครับปั๊มโมตัวนี้แม่งหักที่หายหมดนะครับปั๊มคือปั๊มตัวนี้จะเป็นสามโลของของพวกฮีโน่สามโลแต่แกนเท่ากับแกนเท่ากับวีโก้นะ แกน stroke เท่ากับวีโก้ไม่แตกต่างเลยเอาเต๋าของวีโก้มาใส่ใช้ได้เลยใช้แกนได้อีก นะ อ่าก็คือเหลือแกนอย่างเดียวที่ใช้ได้กับ feed นะครับ feed เอ่อ feed ก็หนาสิบมิลเหมือนวีโก้เหมือนกันอ่าหนาสิบมิลเหมือนวีโก้ลักษณะถ้าเกิดเราจะโมแต่ปั๊มลูกนี้ไม่ไม่ไม่ได้โมมานะ เออไม่ได้โมมาไอ้ตรงนี้เขาเอามาอุดฝาหลังเฉย ไม่ได้ไม่ได้โมอะไรมาอย่างก็คือมันปกติก็คือ standard ของโรงงานมาเลยถ้าการโมเอ่อผมจะแนะนำนะกลึงตรงนี้ร่องกลางเนี่ย กลึงร่องกลางตรงเนี้ยให้ลึกลงอีกนิดนึงเพราะมันจะเป็นทางเดินของน้ำมันแต่ละ แต่ละ head แต่ละ head คืออะไร เพราะมันจะต้องน้ำมันมันจะต้องเอ่อวิ่งมาจาก เอส ซี วี เดี๋ยวผมจะแหย่ให้ดู เอส ซี วี อยู่ตรงนี้ เอส ซี วี รูล่างอ่ะคือคือมาจาก feed รูล่างมาจาก feed มาจากท่อนี้แล้วก็เข้าไปท่อล่างเลยท่อใหญ่เข้าไปท่อล่างเลยมันจะเจาะอุดลูกปืนตรงนี้ไว้แต่ ไอ้ <coughs> ที่อุดลูกปืนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเวลาเขาเจาะไงเขาเจาะ แล้วพอเจาะเสร็จปุ๊บเขาเลยอุดไว้อันนั้นแล้วไอ้ไอ้ไอ้รูน้ำมันที่จะต้องวิ่งเข้ามาตรงคอที่ผมบอกต้องกลึง ตรงเนี้ย มันจะเข้าไปที่รู เอส ซี วี เห็นป่ะ ก็คือน้ำมันมันจะต้องมา น้ำมันมันต้องมาที่ที่ฝา head จะมาฝา head สามอันได้ สามอันได้ก็ต่อเมื่อตัวนี้ มาฝา head ก็คือฝาฝา head จะต้องขึ้นมาเข้าฝา head ตัวนี้ตัวรูนี้เพื่อจะเอาน้ำมันเข้าไปเพื่อให้สร้างแรงดันดังนั้นแล้ว ไอไอไอรูตรงเนี้ยมันไม่มีการเจาะมาเลยมันก็รูอยู่แค่รูเล็กๆเองถ้าโมจริงตรงนี้ต้องเจาะรูเป็นรูสามมิลนะครับถ้าโมนะอันนี้แม่งปั๊มโมไอ้เหี้ยแม่งโมแม่งไอ้แล้วรูตรงนี้มันก็ไม่ได้เจาะรูที่มันไปหา เอส ซี วี แต่มันอยู่ในนี้มันจะมีรูเล็กๆเท่ากับรูเข็มตรงนี้มันเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงห้องห้องน้ำมันนะครับแล้วก็ปล่อยไหลกลับไป นะครับ ไอ้ไอ้ตรงที่มันจะเข้า head ได้ก็ต่อเมื่อมันใช้ O-ring สองตัวนี่เป็นตัวคั่นคั่นไว้ เราต้องกลึงร่องนี้ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เจาะรูไอ้ตัวนี้ให้ให้ให้ ให้รูโตขึ้นการโมนะการโมแต่อันนี้แม่งเดิมๆเลยแม่งไม่เห็นมีโมเหี้ยอะไรเลย เว้ยถอดมาแล้วบอกว่าปั๊มโม มันก็คือโมมันไม่ได้โมอะไรหรอกมันแค่เพิ่ม head เป็นสามอันเท่านั้นเอง แต่สามอันนะตอนเนี้ยแม่งเหลือแต่กิโลกิโลไม่เหลือไม่ถึง ไม่ถึงสองบาทแล้วตอนเนี้ย มันหักค่าหมดเลยเนาะ เออเพราะอะไรป่ะนี่ก็รอยไปถอดไปทำมาแล้วเนี่ย รอยถอดทำมาหมดแล้ว นะครับ <laughs> ปั๊มมัน ผมคิดว่านะน้ำมันคงมาไม่ทันนะ แม่งหักหมดเลยอันนี้เขาส่งมาให้ชันในสูตรนะว่าโมจริงหรือเปล่า ไม่ได้โมหรอกมันก็เดิมๆของฮีโน่ที่มาจากโรงงานเนี่ยช่างเกียรติบอกสามโลร้อยแต่เนี่ยแม่ง สามโลแม่งห้าบาทได้หรือเปล่า เออแค่นี้แหละไอ้ชิบหาย